บริษัทไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งในเครือ ที ซี ซี ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดพื้นที่ลานอรุณ ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ให้อยู่คู่กับสังคมไทย ผ่านงาน Bangkok River Festival สองพันยี่สิบสาม สายน้ำแห่งวัฒนธรรมไทย ครั้งที่ เก้า ภายใต้ความร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรม และบริษัทไทยกรุ๊ปโฮลดิ้ง ร่วมกันสร้างสรรค์พื้นที่บริเวณลานด้านหน้าของประติมากรรมรูปยักษ์ โดยใช้ชื่อว่า ลานอรุณ เพื่อใช้เป็นพื้นที่แสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร
ไทยกรุ๊ปในฐานะบริษัทในเครือ ที ซี ซี ที่ดูแลทางด้านประกันและการเงิน ไทยกรุ๊ปใช้สัญลักษณ์พระปรางวัดอรุณมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทเป็นเวลา เจ็ดสิบเจ็ด ปี และเราก็ได้มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวัดอรุณมาตลอดทุกปี
ทางบริษัทไทยกรุ๊ปได้จัดกิจกรรม ในวันสืบสานงานประเพณีลอยกระทงร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม เราได้รังสรรค์พื้นที่ลานอรุณเป็นสถานที่ที่ใช้สืบทอดและส่งต่อมรดกของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยในมิติต่างๆ ให้สำหรับชาวไทยในโอกาสถัดๆไปค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน